พวกเราทุกคนคือจิตอวตาร จิตที่อวตารจากพลังงานบริสุทธิ์ของจักรวาล มาจุติเป็นมนุษย์ เพื่อพันธกิจที่ 1 เรียนรู้ชีวิตแบบมนุษย์ พันธกิจที่ 2 ค้นพบสัจธรรมชีวิต พันธกิจที่ 3 หลุดพ้นจากโลกและการครอบงำ พันธกิจที่ 4 บรรลุถึงภารกิจแห่งการเกิดเป็นมนุษย์ พันธกิจที่ 5 ใช้ชีวิตมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่ยังวนเวียนหรือจมปลักอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้ ให้ค้นพบแสงสว่างและสัจธรรม พันธกิจที่ 6 ใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดเพื่อจูนพลังจิตกับจักรวาล ให้ผดุงและรักษาเสถียรภาพ หรือความสมดุลของดาวเคราะห์โลก เพื่อที่จะไว้ใช้เป็นห้องเรียนให้กับจิตวิญญาณดวงอื่นๆ ที่ทยอยลงมาจุติเป็นมนุษย์ ได้เรียนบทเรียนชีวิตในสนามพลังงานโลก พันธกิจที่ 7 ภารกิจสุดท้ายคือการบรรลุถึงสภาวะสูงสุดของการมีประสบการณ์ของดวงวิญญาณ ที่ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ มานานนับภพชาติไม่ถ้วน เพื่อบรรลุถึงจิตวิญญาณสูงสุด หรือเข้าสู่การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรของโลกและจักรวาล